สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ CEO Talk ครับ รายการที่เราจะนำคำถามของท่านผู้ชมมาร่วมพูดคุยกันในรายการกับ CEO ที่มากไปด้วยประสบการณ์ครับ ท่านประธานกรรมการบริหารบริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีคำถามจากธุรกิจของกิฟฟารีนเนี่ยแหละครับคุณหมอที่มีหนึ่งครอบครัวส่งคำถามมาถามครับ ก็คือคุณแม่ของเขาเนี่ยทำธุรกิจกิฟฟารีนมีตำแหน่งเป็นจูปิเตอร์แล้วครับ แต่ปรากฏว่าพักหลังเนี่ยคุณแม่สุขภาพไม่ค่อยดี แล้วก็คุณพ่อก็รับราชการไม่มีเวลาที่จะมาทำธุรกิจนี้เท่าไหร่นัก นี่คุณแม่ก็เสียดาย อุตส่าห์ทำจนเป็นจูปิเตอร์แล้วมีทีมงานอยู่มากพอสมควร ก็เลยบอกกับลูกสาวบอกว่าเนี่ยงั้นแม่ยกให้มาช่วยทำต่อทีเถอะ คนถามเนี่ยอายุ 17 ปีแล้วคุณหมอ แต่ว่าเป็นคนขี้อาย นี่พอคุณแม่บอกว่ามาช่วยทำต่อจากแม่หน่อยตอนนี้แม่สุขภาพไม่ดีเนี่ย น้องเขาก็เลยไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง เพราะตัวเองเนี่ยก็รู้ว่ากิฟฟารีนดีนะ แต่คิดว่าตัวเองเป็นคนขี้อายและยังไม่พร้อม คุณหมอมองว่าน้องเขาจะเริ่มต้นยังไงดีครับ เพราะว่าเขาเคยไปปรึกษาคุณพ่อ คุณพ่อก็บอกว่าให้ลองทำสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำไม่ค่อยได้เนี่ยทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆคุ้นเคยขึ้น แต่คุณพ่อคงช่วยได้ไม่มากฮะเขาคงต้องทำเอง
ในคำถามไม่ได้บอกว่าหนูยังเรียนหนังสืออยู่หรือเปล่านะคะเพราะว่าถ้าเผื่อหนูยังเรียนหนังสืออยู่เนี่ยหมอก็บอกว่าหมออยากให้หนูเนี่ยแบ่งเวลายังไงหนูก็ต้องเรียนหนังสือให้จบก่อนนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็เวลาตอนเย็นๆกับเสาร์อาทิตย์ในช่วงที่ไม่ได้ใกล้ๆสอบหรือช่วงที่ว่างเนี่ยลองมาศึกษาต้องเรียกว่าหลักการของกิฟฟารีนเพราะถ้าไม่รู้อะไรเลยเนี่ยนะคะ
ครับ
จะต้องบอกว่าหนูต้องศึกษาหลักการของกิฟฟารีน ว่าหลักการของเราเนี่ยคือการสร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้า และรายได้ก็มาจากการที่คนในเครือข่ายใช้สินค้า เหมือนหนึ่งหนูเป็นต้นตระกูลของเครือข่ายที่มีคนมาอยู่ด้วยมากมาย
ครับ
และสินค้าที่ซื้อใช้เนี่ยเราไม่ได้วางในห้างร้าน เงินส่วนหนึ่งก็จะกลับมาหาทุกๆคนรวมถึงหนูด้วย นี่ตัวหนูเองเนี่ยก็มีต้นทุนที่พิเศษกว่าคนอื่นตรงที่ว่ามีคนในเครือข่ายที่คุณแม่ทำเอาไว้
ครับ อืม
ต้องถือว่าโชคดีนะคะ เพราะคนอื่นเขาต้องเริ่มจากศูนย์
ครับ
แต่หนูเริ่มต้นจากจูปิเตอร์ หนูเริ่มต้นจากเครือข่ายที่คุณแม่มีอยู่ ขณะเดียวกันเนี่ยความที่หนูใหม่มากเลยเนี่ยหนูก็ต้องมาเรียนรู้ว่าหลักการของ Giffarine เป็นยังไง ตั้งแต่วิธีการชวนคน นี่คนที่หนูจะดูแลก็จะมีตั้งแต่คนเดิมของคุณแม่
ครับ
ซึ่งคงจะต้องไปนั่งหาข้อมูลว่าแต่ละท่านเป็นใคร หนูเคยรู้จักท่านไหม อาจจะมีการโทรศัพท์ไปแนะนำตัว ไปดูแลหรือไปบริการ แล้วก็บอกว่าวันนี้คุณแม่ไม่สบาย แต่หนูน่ะมาช่วยดูแลให้นะคะ คุณน้าคุณอามีอะไรให้หนูรับใช้หนูยินดีเสมอ และถ้าเกิดหนูมีข้อมูลอะไรใหม่ๆจากบริษัทหนูจะมาเรียนให้ทราบนะคะ มีสินค้าใหม่ๆดีๆหนูจะมาเรียนให้ทราบแล้วมีอะไรอยากให้หนูบริการก็บอกมาอันนี้คือการดูแลคนเดิม
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยการที่จะมาเริ่มต้นสร้างเครือข่ายต่อจากคุณแม่นะคะ ก็มาได้2ทาง
ครับ
คือจากเครือข่ายเดิมแนะนำกันต่อกับ2หนูต้องสร้างใหม่
อืม
นี่การสร้างใหม่ของหนูเนี่ยหมอก็ไม่อยากให้หนูเครียดนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยใน
ครับ
Giffarine เองเนี่ยเราก็มีหลักสูตรสำหรับคนอายุน้อยค่ะ
ครับ
นะคะอาจารย์พลผู้สูตรเนี่ยเป็นผู้ที่ดูแลหลักสูตรนี้เองลองเล่าหน่อยดีไหมคะ
ครับต้องบอกว่าเราเคยสัมผัสมาเราค้นพบว่าคนที่มีอายุยังไม่มากอายุน้อยๆเนี่ยอย่างน้องเนี่ยแต่สนใจจะทำธุรกิจเนี่ยบางทีเขานึกไม่ออกว่าเขาจะเริ่มต้นยังไงเพราะฉะนั้นหลักสูตรของเราเนี่ยจะปูพื้นก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเทรนด์หรือแนวโน้มของคนรุ่นใหม่เนี่ยกับธุรกิจเครือข่ายเนี่ยไปด้วยกันได้ยังไงบ้าง
ค่ะ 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 อืม
ให้เขาเห็นโอกาสว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันสามารถสร้างอนาคตที่มั่นคงยังไงทีนี้
อืม
เราก็มาเรียนรู้วิธีการปรับตัวเขาเรียกว่า how to be entrepreneur นะครับการก้าวสู่การเป็นเจ้าของกิจการแบบง่ายๆนะครับแล้วก็เรียนรู้วิธีการที่เราจะดูแลทีมงานก็ต้องบอกว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยไลฟ์สไตล์เขาเปลี่ยนเรากำลังมีหลักสูตรเรื่องของการทำ digital marketing ว่าเอ๊ะคนรุ่นใหม่ๆกับการตลาดในยุคดิจิทัลเนี่ยเขาสามารถทำเครือข่ายผ่านโลกออนไลน์ได้ในรูปแบบไหนนี่เบื้องต้นที่เล่าให้ฟังนะคุณหมอ
ใช่ค่ะ และ นี่คือชีวิตจริงที่หนูจะได้สัมผัสนะคะ
ครับ
การสัมมนาหรือว่าการให้ความรู้นี้เนี่ยจะอยู่ในห้องYoung Executive Entrepreneur ที่โรงแรมอินทราในวันอังคารทุกๆวันอังคารค่ะ
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งคนที่เข้ามาเรียนรู้ในห้องนั้นก็จะมีอายุไม่เกิน30ปี
ใช่ครับอาจจะเกินกว่านั้นหน่อยครับคุณหมอครับ
ใช่ไหมคะ เกินมานิดหน่อยได้นะคะแล้วก็เป็นหลักสูตรเฉพาะที่คนรุ่นของหนูเนี่ยสามารถหยิบไปทำงานได้โดยง่าย
ครับ
ถ้าไม่มีเวลาก็อาจจะติดตามจาก Giffarine Channel นี้ก็ได้นะคะที่พูดแบบนี้เพราะอยากให้หนูสบายใจว่าหนูอาจจะไม่จำเป็นต้องทำงานในลักษณะที่คุณแม่เคยทำงานแต่หนูทำงานในลักษณะที่ตัวหนูเองเนี่ยเป็นตัวของตัวเองได้และสามารถขยายงานในกลุ่มคนในรุ่นราวคราวเดียวกันได้นะคะ
ครับ ครับ ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้อีกครั้งหนึ่งนะคะอย่าลืมต้นทุนที่คุณแม่มีมาด้วยนะคะกลับไปดูแลทีมงานของคุณแม่ด้วยค่ะ
ครับเอาละครับเราก็เป็นกำลังใจให้กับเขาเรียกว่าทายาทของนักธุรกิจของเราที่จะมารับช่วงต่อด้วยนะครับวันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วครับสามารถพบกับคำถามและคำตอบดีๆได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ผมพร้อมทั้งคุณหมอต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ